มันก็คงไม่ใช่ฉันแค่นี้นะ girl ฉันก็คงต้องผิดหวังอีกแล้วนะเธอ ขอโทษที่พลาดพลั้งแค่นี้ได้ไหมไอ้เรื่องที่เคยวาดฝันกันเอาไว้อ๋อมันก็คงเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่ฉันเคยทำให้เธอนั้นต้องมีน้ำตา มันเป็นธรรมดาที่ไม่เคยมีเวลามาดูแลหัวใจเธอ sometimes แค่บางครั้งอยากให้เธอมารักมีแค่เธอเท่านั้นโอ้ได้ไหมเธอแม่งโคตรใจร้ายฉันก็ยังทนไหวถึงแม้เคยเดินเข้ามาฉกหัวใจเธอไปจบก็จบที่จากจูบก็จูบที่ปากเธอน่ารักดีอยากขอจูบทีที่หน้าผากเธอแม่งโคตรใจร้ายดูตรงไหนให้ดูที่ปากแต่หากเธอมาทำกันอย่างนี้ก็อย่ามาคุยกันเลยดีกว่าแต่ถ้าหากเธอมากับเขาสองคนมันก็คงต้องปล่อยเธอนะอยู่กันสองคนปากบอกเธอใจร้ายแต่ฉันก็ยังทุกข์ทนได้แต่บอกกับตัวเองยังมีผู้หญิงอีกหลายคนมันก็คงไม่ใช่ฉันแค่นี้นะ girl ฉันก็คงต้องผิดหวังอีกแล้วนะเธอขอโทษที่พลาดพลั้งแค่นี้ได้ไหมไอเรื่องที่เคยวาดฝันกันเอาไว้อ๋อมันก็คงเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่ฉันเคยทำให้เธอนั้นต้องมีน้ำตา มันเป็นธรรมดาที่ไม่เคยมีเวลามาดูแลหัวใจเธอไปเถอะคนสวยคนรวยเขารอนานเธอไม่ต้องรอฉันถูกหวยกลัวว่าเธอจะทรมานได้คนรวยเป็นผัวคงมีชีวิตที่สุขสบายจะได้ไม่ต้องทนปวดหัวมีผัวจนและโง่เป็นควาย แล้วโง่เป็นควาย